ไม่รู้จะเริ่มไงเลย
ถ้าไม่ได้เจอ
แต่ผมเป็นคนร้องไห้ยากมากไม่มีทางนะ
แน่ใจ
ได้มากก็ได้แค่ของเกิดมาร้องไห้ไม่กี่ครั้งเองเพราะว่า
ไม่บิวเลย มัน
ตั้งแต่โตมาเหมือนแบบมันก็ได้รับความรู้สึกแบบ กระเทือนสะเทือนใจบ่อยจนรู้สึกแบบมันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ก็จะเป็นคนที่รู้สึก สะเทือนใจง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะ คิดเยอะมากแต่จะไม่แสดงออก แล้วก็โตมาในสังคมของผู้ชาย อาจจะคุยกับผู้ชายรู้เรื่องแล้วก็มากเลยทีเดียวแล้วก็ค่อนข้างจะสนิทแล้วก็เข้าใจ เพื่อนอย่างตั้ม มีที่โรงเรียนก็มี รู้นิสัยว่าเป็นยังไงเขาต้องการอะไร แล้วก็ รู้สึกสัมผัสได้ถึง จิตใจ เพื่อนเนี่ยสำหรับผมนะ ผมจะยอมรับเขาเพื่อนตรงที่จิตใจไม่ใช่นิสัย นิสัยกับจิตใจมันไม่เหมือนกันอะ ถ้าเกิดบางคนอย่างพ่อแม่ชอบพูดอะ อย่าไปคบนะไอ้เพื่อนนี่มันติดยากินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยว แต่เพื่อนผมทั้งนั้นก็มีเยอะแยะเลย เพราะเขาจิตใจดีมาก เขาเป็นเพื่อนแท้แบบ แท้จริงๆอะ จบม.6 เนี่ยเอาอีกแล้ว ร้องไห้ทุกคนเลย ร้องไห้แบบร้องไห้แบบร้องอะถามว่าร้องเพราะอะไรมันร้องแค่เพราะว่า กลัวว่าเราจะ ตรงนั้นโดดบ่อยนะกลัวว่าเราจะไม่เจอกันอีก แต่ที่แน่คือทุกคนน่ะต้องไปได้ดีอยู่แล้วแหละ ต้องเจออารมณ์อย่างเงี้ยอีก ต้องไปเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งแล้วสักวันหนึ่งก็ต้องจากกันอีก อาจจะรักกันมากมากกว่านี้ด้วยซ้ำ มากแล้วก็เจอคนอีกเยอะ ก็แค่อยาก จำให้จำความรู้สึก ช่วงนี้ไว้เป็นความทรงจำที่ดีดีมากแล้วก็จำ ความรู้สึกดีๆของแต่ละคนที่เราเคยมีร่วมกัน เพราะว่าอนาคตต้องเจอคนอีกมาก ต้องผ่านอะไรอีกเยอะ ก็ เรียกว่ารู้สึกดีใจมากที่ได้รู้จักแล้วก็รู้สึกได้ว่าทุกคนแบบ จิตใจดีมาก เป็นคนดีมากเป็นเพื่อนที่ดีมาก เรียกได้คำว่าเป็นเพื่อนที่ดีมากๆบางทีแค่มองตากันมันก็รู้อะว่ามันต้องการอะไร มันอยากได้อะไร มันรู้สึกยังไง รู้ว่า คชามีเรื่องอะไร คชา มีความรู้สึกยังไง อึดอัดหรืออะไรยังไง แล้วก็ ตอนแรกเป็นห่วง เต๋า กับเจมมาก ตอนนี้ไม่เป็นห่วงแล้ว
ทำไมถึงตามอะไรกัน
รู้สึกว่า ดูโอเคแล้วอะ ดูแลตัวเองได้ พัฒนาตัวเองได้ชัดเจนมาก รุ่นหนึ่งอะรุ่นของโรงเรียนเล็กๆโรงเรียนหนึ่ง ที่ เราไม่ได้มาแข่งขันกันเองแต่เราแบบ มาเพื่อแบบ มาช่วยกันให้มันดีขึ้น เหมือนที่ครูบอกใครมีปัญหาอะไรก็ช่วยดีขึ้นคนนั้นมีขัดสนอะไรก็ช่วยคนนู้น อยากให้แบบ10 ปีถึงแม้เราจะไม่เจอกันเลย เจอกันอีกทีแล้วก็ยังเหมือนเดิม แก่ไปขนาดไหนเจอกันก็เหมือนเดิม มานั่งกิน ตอนแก่ๆถือไม้เท้า เออ เอออะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะ
เจเอิงแหละคนแรก นี่ อันนี้ท้องมา2-3 ปีแล้วยังไม่ออก
อืม ไว้ ระยะทางเป็นสิ่งที่สำคัญ มันทำให้รู้สึก คิดถึงบางทีเราอยู่คนเดียวรู้สึก จะร้องไห้เมื่อคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงความสัมพันธ์ระยะเวลา บางทีถ้าเกิดเราไปอยู่กับคนอื่น เรามันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมี อะไรวะ participate อะ อะไรอะ อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะมีใช้ชีวิตร่วมกันอ่ะเออ เออ ถ้าเกิดว่าเราได้มีอะไรแบบร่วมกันกับใครสักคนหนึ่งอะเป็นระยะเวลาหนึ่งอะ เมื่อใช้ชีวิตร่วมกันทำอะไรร่วมกันมันก็จะเกิดความผูกพันแล้วความผูกพันนั้นน่ะมันก็เป็นทั้งสองอย่าง ทั้งดีทั้งไม่ดี ทำให้เรารู้อะไรเกี่ยวกับกันมากขึ้น ไม่ดีคือเวลาเราจากกันทีอะ มันเป็นอะไรที่ยากมาก แล้วเวลาถ้าเกิดเราไม่มี คนหนึ่งต้องมีงานคนหนึ่งต้องมีหน้าที่ต้องทำ ความห่างอะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ทรมานมาก มากแบบคิดถึงอะ คิดถึงมาก ถามว่า คือส่วนตัวก็ห่างกับพ่อแม่มา เยอะ ก็คิดถึงนะเจอกันก็คิดถึงแต่ด้วยความไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนมันคิดถึงมาก เออ คิดถึงมากเวลา ไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออก็อยากจะให้แบบดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ ผมว่าจะไปฉลอง กับคอนโด ในคอนโด The Winner สักคนหนึ่ง
ไปนอน
ไป
ไป
24 คนเลย
ไม่มีใครเชิญเจ้เจ้ก็จะไป อย่าลืมจุดธูปเรียกเจ้
เจ๊จะผูกโบนอนรออยู่ในห้อง
เป็นของหวานชิ้นที่หนึ่งก็เป็นของเจ้ด้วย ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่มีใครไม่ลืมอยู่ที่ว่าลืมช้าหรือลืมเร็ว
ดูหนังมามาก
แต่อยากแต่ลืมจริงๆนะ ยังไงก็ลืมจริงๆอ่ะแต่อยากให้แบบจำจนกว่าจะตายนั่นแหละ ขนาดพ่อแม่เรายังลืมไม่ได้เลย นี่เราใช้เวลากัน
เอาแบบว่าลืมได้แต่ว่ามาเจอกับเราต้องลืม ต้องนึกว่าที่ผ่านมาเราเคย
ใช่ ผ่านอะไรกันมาเยอะ
รักกันมากแล้วแบบ
บางทีเราไม่ได้คุยกันเยอะเลยนะแต่มันด้วยความใช้ชีวิตด้วยกันอะมันรู้สึก มันรักกันเองอะ มันรู้สึกแคร์คนนู้นแคร์คนนี้แคร์คนนั้น รู้สึก
มันแบบ มันจะมีอะไรบางอย่าง
มีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันเลย24 คน พูดกันไปเลยเพราะว่า เราจะไม่รอให้คนอื่น มาทำร้ายหรือมาอะไรเราต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม
เข้มแข็งนะทุกคน
เราต้องไปแข่งขันคนข้างนอกไม่ใช่มาแข่งขันกันเอง เราต้องรักกันให้มากขึ้นแล้วเราก็จะ มีสิ่งดีๆเข้ามา สู้ๆครับ
มาเบียร์
จริงที่ทุกคนมันต่างที่มาทั่วประเทศหมดเลยอะมารวมกันเป็นรุ่นเรา6 คน รวมถึงจอยด้วยแหละ7 คนที่ยังไม่ได้ออกไป
รักเราหรือว่าคนที่มาทะเลาะกับเรา เราก็ต้องสนใจแล้วก็ทำให้คนที่รักเรามีความสุขเราสนใจแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเราก็อยู่กันแค่นี้ ก็โอเคแล้วสักวันหนึ่งเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาอะเขาก็เห็นความดีของเราเอง เขาแค่มันเป็นบางทีมันเป็นแค่ความรู้สึกแบบ เห็นรู้สึกแบบไม่ชอบขี้หน้าอะไร มันเป็นจริงๆบางคนก็เป็น บางทีมีอคติไปก่อน แต่ สนแค่ว่า ใครรักเรา แล้วทำดีกับคนนั้นแต่ไม่ใช่ว่าใครไม่รักเราไม่ทำดีนะเราก็เฉยๆวางตัวให้ถูกสักวันหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่าเราเป็นยังไงจริงๆเขาก็จะเปลี่ยนเราก็จะกลับมา ของพวกนี้มัน เป็นตามกาลเวลา บางทีเราก็อย่างหนึ่ง ต้องเตือน ออกไปปุ๊บเจอ คนห้อมล้อมเยอะแยะดีใจ แต่ มันไม่ถาวร บางที3 เดือนก็จากไปละ อะไรๆใหม่ๆรุ่นใหม่ก็มา อย่ายึดติดอะไรกับมันมาก ทุกคนต้องเจอหมดทุกคนอยู่แล้วละทั้ง24คนเลย ทั้ง24คนน่ะต้องเจอแน่ๆ จะต้องมีคนมาชื่นชอบแล้วเขาอาจจะบางทีอาจจะแบบ รู้สึกดีกับเราแล้วแบบถ้าวันหนึ่งเขาหายไปขึ้นมา เราอาจจะรู้สึกทำไมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเราต้องบอกว่า เราจะพัฒนาตัวเองยังไงดีกว่า ให้อยู่ให้นานที่สุดเพราะคนเก่งที่สุดในวงการคือคนที่อยู่ที่นานที่สุด ไม่ใช่คือคนที่มีฐานแฟนคลับเยอะ เยอะมันก็เยอะแค่แป๊บเดียว แต่ต้องอยู่ให้นาน อยู่ที่มันอยู่ที่จิตใจมันไม่อยู่ที่นิสัย ถ้าจิตใจมันดีอะนิสัยออกมาอะไรมันก็ต้องดี ก็ แต่เรารู้สึกว่ามันรู้สึกมันโอเคแล้วอะ ไม่รู้สึกว่าแบบตรงนั้นพลาดตรงนี้พลาดไม่ต้องเอาให้มันดีที่สุดอะดีเอาพยายามให้มันทำให้ดีที่สุดตรงไหนเคยทำมา ทำให้ได้แล้วกัน
ตัดไปเลยเรื่อง